สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม talesrunner หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายเกมนานก็วันนี้ก็ลองมาเล่น talesrunner ดู test ๆนะครับนี่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ เป็นเซิร์ฟนอกนะครับ ถ้าใครอยากลิงก์ก็เดี๋ยวผมจะ ส่งให้ใต้ description ครับ ผมอ่านเล่นไม่เก่งครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ อย่าว่าเลยครับ ไม่เล่นกันนานแล้วครับ ดูเลย ยังอ่อนนะฮะ เอาละขึ้นมาแล้วครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ขออย่างเดียวอย่าโปรครับ แล้วก็อย่าว่าเซิร์ฟเสียหายๆนะ เฮ้ยนี่สนุกสนานครับ ก็มาสมัครใหม่จะไม่ให้เลือกอยู่3ชุดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุดแรกชุดไฟมั้งครับ ชุดที่2ก็ สงกรานต์ชุดที่3ก็อะไรดราก้อนอะไรสักอย่าง แจก PR 10 ล้าน แคสไม่จำกัดนะครับ สนุกครับลองมาเล่นดู แล้วจะติดใจ ผมเล่นทีเดียวผมติดใจเลยนะฮะ เขาบอกกาแล้ว ที่หนึ่งเฉยเลยฮะ
나는 점에서 태어나가 잘 달린 나이다。
<laughs> ก็ได้ที่หนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย ได้หมื่น พันกว่า ก็ จบการรีวิวนิดๆหน่อยๆครับ แค่เทสดูสวัสดีครับ